ติเย อาหังสัมเม วาสิงสุโภคันติยาส่วนดังปางกาสาสลีลาสีทั้งสองพระองค์ ถ้าลงนามมาวิเศษคือพระเวลาสมาธิ และลาสมาธิสิวลากัญญาสัมโมทามานัง มีจิตอันพิลมสมเสื่อนยินดี ซึ่งย้อนท่านนามบารมีดวงประเสริฐ คือว่าให้ลูกเกิดกับตนเป็นท่านเจ้าก็สถิต อยู่ อยู่สำราญในสถานนั้นวิเศษ อันอินทานทีลาดหากให้วิสุนกรรมเทวบุตรลงมาเนรมิตไว้ แก่พระฤาษีไทยทั้งสองก็มีแลสุยสังโกปีเมื่อนาน สุวรดังพรามเท่าสาลาคาเหตาวาพระเอาแล้วยังแกนแก้วสองสี คือว่าท้าวสาลีงามองค์อานนางน้อยนานกันหาปฏิปสิตาวาก็ไต้เต่า เข้าไปสู่ หนทางไกลยาวยิ่งสองแก้วกิ่ง โศกาก็มีแล โอ้ยสิรอดบ่น้อ อืมรอดน้ออ่า อ่าตายเป็นตายวันนี้ อืม ตายก็ตายฮอข้าฮอธรรมาสเนี่ยแหละเนาะ <laughs> อืม จังว่าฟังบทบันในกันมหาราชอาตมาสิวาแต่งแต้มไม่เป็นแลต่อไป เก้าทั้งสองแก่นไทยสาลีลาและกันหาเวทนา ทุนทุกดอกยางตามพัมเท่า ง บัวป่าเล่าลงคอยตะวันถอยบังเลื่อมเท่าพามเตรียมผักยังนอนข้างอูแขวน ผูกอ่อนน้อยไว้ใต้กิ่งสาขาสัวยาพากันหลักลอบนี้ขึ้นนี้เพียสิกินเสือสิยำยาสมอยอ้อยอินให้สุมิตรอิงติ่งเศร้าให้เงียบเสียง จางว่ากำไฟเบืองสองอ่อนสอนอกน้ำตาตกไหลนอง สันสายลายยาน ลาที่การคุณเขาคุณเขาก็มัวมืดมองบ่เห็นหอบดานสถานห้องแห่งหน นะ ปานใดเดี ปานใดเดจังสิพ้น เขตานิมาพานทรมานเหลือเกินเพิ่งสิเห็นเจอพอง นะ กรรมเฮาโน สองลาอานิจจาได้ภาคถิ่นยินเสียงมาจอกห้องสองลากะสันสาย นะ มือน้องอายเท่าพามผูกติดกันมันเอาเขาวันมัดดอกจองโยงแขวนไม้ เงือดกระใจพัมเท่าบ่สงสารลูกพาบาทใจสิขาดอยู่มอยมอ สองน้อย อังกะใจนั่นละนะสันทายโย ก้าวถึงเทพทอนไทย พิทักษ์ป่าสงสารบ่เห็นสองกุมารบ่อาจแนมได้นิ่ง ความเป็นจริงกะนำปองปกป้องบ่ได้ห่างภัยต่างๆหอบดานสิพันพอกะบ่มี นะ เทพทั้งสองท่านนี้ได้แปลงเปลี่ยนกายา ทำท่าปากกันห้องหากุมารอยู่วอนวอน โอ้ นะ บัวป่าดอนบัวภูไม้มาไก่แล้วแล่นเถิง ทั้งเล่าแก่มัดให้ดอกอุ้มอ้อยเอาใจ ขวัญมาเยอะ ลูกอย่ากลัวเก่งยานนะภัยมันพันมาต้องโบยตีลูกพระบาท ใจสิขาดอยู่มอยมอยเบิ่งห้อยแสฟ้าตองสองลากะดังกัน แม่นี่ให้โศกกันดอกวิ่งแลนน้ำหาคำเอ้ยอนิจจาชีวิตลูกละกำแต่ยังน้อย แม่ใจแขวนใจหอยและน้ำห้อยแต่คอยบายบุญแม่หลายจึงได้พอเห็นหน้าอยู่ป่าเขา นะ เทพธิดาพองเว้าทั้งนวดน้องสองพระองค์หาวาลีมาสู่ห้องสะอาดองค์สองแก้ว หมดห้อยแส่สองสีกะซอยเสือนเทพพระเจ้ากะย่อเข้าทิพถวาย นะ เสร็จเรียบแล้วก็เข้าขึ้นพระเผาตาอักสองอาลากอมนิลา เจ้านอนนิ่ง นอนบ่ติ่งสองลาจวนเวลามือไม่เทพพระทอนไทยสิจำได้ดอกหางนี้นี่ละมิดไว้ดอกคือเก่าเท่าวัน นะ พันธนังมัดดอกผูกมือคือเขาแล้วก็ให้โตเขาผู้เขาลีซ้อนสิบหามือแต่น้ำปองสวยถนอม นะ อาสจันเดบุญบุเพล้นเกตทั้งเข้าทุกขเวโด บุญกะโย สงสารน้องนั่นละนามสารทา นี่ละพวกพี่น้องพ่อและแม่สาธุชนคนที่เคยทำบุญและก็คุณเอาไว้ แม่นสิมีไผมาหุ่มกะบุญคุณคุ้มเกตคือดังลูกพระเวทันสองลาได้ผ่านมานะ บัดนี้บ่ให้ซาสิเดินเรื่องเลี้ยงก่อนก้าวถึงตอนสุยศกได้จองจูงสองน้อย เดินถอยลอยเลี้ยวหอนบูดอนซ่อนป่าได้สิบห้าขวบมือแต่จูงน้อยจวนเดิน หัวใจเพิ่นน้ำนองอมิตาผู้คิ้วกงกะเลยลงป้องทางทางเขาเกาลัง นะ มันกะถึงตังโอมโนโสสุดเสียงเบ็ดใจเมืองผู้เจ้าพญาเงาเสตุดอน มันกะสั้นจอนเข้าปะเสใสแก้วปูฝูงมูเสนีเจ้าเห็นแล้วกะฮับเอา เขากะพากันได้กุมารทั้งคู่เมื่อหอดห้องโหงกวงขาบทูล นะ แต่นั้นจอมกษัตริย์ไทยสนใสก็เลยไทยเอาพันคำมอบให้ดอกมาไว้พัมพระองค์อันว่าพระบาทเจ้าได้หาเลิกยามดีถึงวันเป็นมุ่งคุณเลิกก็ดีดาพร้อมนะแล้วจึงเสินจอมเจ้าทั้งสองหน่อยอ่อนมาพร้อมพร้อมสิเสินเจ้าสู่ขวัญนะตกแต่งแล้วแก้วแกนผ้าคำสิได้ทำมุงคุณสู่ขวัญทวนเอิน โอ้ยเกือบใจขาดเอ้ยไม่ออก เออ แนมหาสมภารก็บ่เห็น เออสิตายบัดนี้แล้ว หัวหาสิเสียงสวรรค์สันดีสิสุภามังคาลังก้อยสองสานิหาแจ่มเจ้า อยู่เที่ยงละมันยืนยิงสุขีก็อย่ามีผู้ภัยสิ่งใดมาต้องคอยส่องลานลาให้โล